สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปรี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่านั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชานชรา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการชาญชรารายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะหากเราจะพูดถึงเงินที่รัฐบาลดูแลผู้สูงอายุ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีกับเบี้ยผู้สูงอายุ หรือว่าเบี้ยยังชีพ คนชรานั่นเองนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพคนชราค่ะ เป็นเงินที่ทางรัฐบาลนะคะ ได้ให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ ในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะ ซึ่งในทุกๆ ปีค่ะ ก็จะมีผู้สูงอายุรายใหม่นะคะ ที่จะมาลงทะเบียนรับสิทธินี้ ซึ่งในปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุกันค่ะ กับท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ คุณสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์ค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของเงินที่ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านไม่มีใครรู้จักเบี้ยผู้สูงอายุ รู้จักกันทุกคนอย่างแน่นอน ทีนี้แต่ละปีก็จะมีการลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านอธิบดีคะก่อนอื่นอยากจะให้ท่านได้เล่าให้เราฟังว่าเบี้ยผู้สูงอายุเกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
แล้วมีหน่วยงานใดบ้างที่ดูแลในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยก็คือเงินที่เราใช้สนับสนุนการดูแลผู้สูงอายุในอดีตเนี่ยเกิดขึ้นจากสมัยที่เป็นกรมประชาสงเคราะห์เลยนะคะพูดถึงแต่ตอนนั้นเนี่ยเราจะให้การสนับสนุนในผู้สูงอายุที่ท่านประสบภาวะยากลำบากอาจจะเป็นเดือนละ200บาท 300บาทอะไรมาเป็นลำดับนะคะแล้วก็ในระยะหลังช่วงปี
ค่ะ ค่ะ
2549 เราก็มีการปรับขึ้นมาเป็น500ตั้งเป้าหมายว่าเป็น500แล้วก็มีมุมมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ให้กับผู้สูงอายุทุกท่านนะคะเพื่อเป็นการดูแลท่านในช่วงที่มีวัยสูงอายุเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมความสวัสดิภาพต่างๆศักยภาพต่างๆให้ท่านมีความพร้อมในการดูแลตัวเองก็จะมีพื้นฐานเป็น500 บาทในช่วงประมาณปี 54 นะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการ
ค่ะ
มองว่าความจำเป็นของผู้สูงอายุแต่ละช่วงวัยอาจจะมีความแตกต่างกันเราก็เลยมีการปรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นขั้นบันไดนะคะเป็นขั้นบันได
ค่ะเริ่มต้นจาก
นะคะ เริ่มต้นจาก600 บาทในผู้สูงอายุที่60
600 บาท
ปีขึ้นไปถึง69นะคะ
60 ปีถึง69 ปีเนี่ยได้รับ600
ค่ะ
บาทแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ค่ะ ก็เป็น70ถึง79ก็700นะคะแล้วก็80ถึง89ก็800ถ้า90ขึ้นไปก็จะ 1,000 บาทค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นแล้วต้องอายุยืนค่ะท่านอธิบดีค่ะ
ค่ะ
นะคะทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของคุณสมบัติกันบ้างใครล่ะที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ
ค่ะ ผู้สูงอายุก็คือผู้ที่มีอายุ60 ปีขึ้นไปนะคะ60
ค่ะ
ปีขึ้นไปก็คือว่าเป็นคนที่มีสัญชาติไทยอายุ60 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือสวัสดิการต่างๆจากรัฐหรือรัฐวิสาหกิจนะคะก็ต้องไม่มีสวัสดิการเหล่านั้นคือไม่มีบำนาญไม่มีเบี้ยอะไรต่างๆจาก
ค่ะ
รัฐหรือรัฐวิสาหกิจไม่มีค่าตอบแทนประจำจากรัฐหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ค่ะ
แสดงว่าจะต้องไม่ใช่ข้าราชการ
ค่ะ
ไม่ใช่ข้าราชการบำนาญที่เป็นรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
ด้วยเช่นเดียวกันก็คือเป็นอาชีพอิสระอาชีพทั่วไปอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้รับบททุกท่าน
ค่ะ
ทีนี้การลงทะเบียนค่ะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี 2563 ของเราเริ่มต้นยังไงคะ
ถ้าปี 2563 เนี่ยคือผู้ที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะคือเราจะมีการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ย1
ค่ะ
ปี
อ๋อล่วงหน้าเลย1 ปี
ถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าจะลงทะเบียนช่วงนี้คือผู้ที่จะรับเบี้ยในปี 2564 นะคะก็คือจริงๆอ่ะผู้ที่จะรับเบี้ยปี
ค่ะ
2564 เนี่ยลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกา 62 แล้วก็มกราคมถึงกันยายน
ค่ะ
63 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่จะตรวจสอบหลักฐานเอกสารต่างๆเมื่อท่านมีอายุ
ค่ะ
60 ปีบริบูรณ์ท่านก็จะได้รับเบี้ยเลย
ค่ะแสดงว่าผู้สูงอายุรายใหม่ที่จะได้ในปีนี้เนี่ยลงทะเบียนตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนในปีนี้ก็จะได้ในปีหน้า
ค่ะ
ค่ะทีนี้ วันเวลาในการลงทะเบียนก็จะเริ่มต้นจากเดือน
ถ้าเอาง่ายๆก็มกราถึงกันยาเนี่ยท่านไปได้เลย
ค่ะ ไปได้เลย
ค่ะคือถ้าท่านจะครบ60 ปีในปี 64 มกราถึงกันยา 63 เนี่ยท่านไปติดต่อในท้องที่ท้องถิ่นที่ท่านมีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านของท่านได้เลยค่ะ
ค่ะต้องนำอะไรไปบ้างคะท่านคะ
ก็เอกสารแสดงตนนะคะบัตรประชาชนก็เป็นหลักฐานแสดงตนที่สำคัญนอกนั้นก็จะเป็น หลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิที่ท่านไม่ได้มีอยู่นะคะที่ท่านไม่ได้มีอยู่แล้วก็เรื่องของถ้าท่านไม่สามารถไปได้ท่านก็จะมีใบมอบอำนาจได้คือสำหรับผู้สูงอายุบางท่านที่อาจจะไม่สะดวกที่จะไปเองก็สามารถมอบอำนาจให้บุคคลไปยื่นเรื่องแทนได้หรือไปรับเป็นผู้รับเบี้ยตรงนี้แทนได้แต่ว่าต้องมีใบมอบอำนาจไป
ค่ะแล้วก็มีเอกสารที่ยืนยันเป็น
ค่ะ แสดงตนของท่าน
แสดงตนของท่านเองในกรณีที่
ค่ะ ค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนตรงนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะมีสำเนาทะเบียนบ้านมีบัตรประชาชนในกรณีที่ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางไปก็สามารถมอบอำนาจให้ลูกหลานนั้นไปได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าไปเองก็เตรียมหลักฐานแล้วก็ไปด้วยตัวเองเลยถูกต้องไหมคะ
ค่ะไปที่ท้องถิ่นที่มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านได้เลย
ขั้นตอนยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะไปแจ้งเขาเรื่องของการมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้สูงอายุก็ขึ้นทะเบียนไว้ ตามช่วงเวลาที่กำหนดนะคะแล้วเมื่อถึงเวลาครบอายุ 60 ปีเต็มเราก็จะได้รับเบี้ยหรือถ้ายังไม่ได้รับเบี้ยก็สามารถติดต่อได้จากท้องที่ที่เราไปลงทะเบียนไว้ได้เลย
ค่ะ ท่านอธิบดีคะสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัด
ค่ะ
บางท่านอาจจะบอกว่าถ้าไม่ใช่ข้าราชการล่ะถ้าไม่ใช่รัฐวิสาหกิจล่ะ ท่านใดอีกที่มีข้อจำกัดที่ไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้แล้วคนที่ทำประกันสังคมล่ะคะตามมาตราต่างๆอย่างเช่นมาตรา33อย่างนี้จะได้หรือเปล่าเอ่ย
มาตรา33ประกันสังคมนี่ได้เบี้ยนะคะสามารถได้เบี้ยยังชีพแต่ว่าผู้ที่อยู่ในการดูแลของรัฐอยู่แล้วอย่างเช่นอยู่ในสถานดูแลของรัฐ
อืม ค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเราได้จัดสวัสดิการต่างๆให้กับท่านแล้วค่ะตรงนี้ก็จะไม่ได้ค่ะ
ให้ท่านแล้ว ค่ะเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่อาจจะบอกว่าไม่มั่นใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้
ค่ะ1300เลยค่ะเบอร์หลักของกระทรวง
ค่ะ
ค่ะ
1300เป็น call center
ค่ะค่ะ
นะคะก็สามารถโทรไปสอบถามได้เลยท่านคะนอกจากในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุค่ะแน่นอนเลยสำหรับในส่วนของกรมกิจการผู้สูงอายุเองก็ได้มีการดูแลผู้สูงอายุในทุกๆมิติ
ค่ะ
ค่ะในวาระต่อไปหลังจากนี้ค่ะแนวทางการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติเพื่อผู้สูงอายุในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ
ค่ะหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆตอนนี้เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะคะเราเป็นวาระแห่งชาติประกาศตั้งแต่ปี 2561 แล้วก็มีการขับเคลื่อนมาโดยลำดับวาระแห่งชาติก็คือเรามุ่งหวังที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่มีพฤติพลังก็ถ้าเป็นภาษาก็คือเป็น active aging นะคะคือเป็นคนที่มีสุขภาพดีมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็มีส่วนร่วมในสังคมนะคะตรงนี้จะทำให้เกิด3ประการนี้อย่างไรเราก็มีมิติต่างๆที่เป็นมิติของวาระแห่งชาติอยู่10มิติ10มิตินั้นก็จะครอบคลุมทั้งในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของอาชีพในเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องหรือการปรับปรุงกฎหมายเพื่อจะให้มีการดูแลสวัสดิการต่างๆให้เหมาะสมมากขึ้นหรือในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่พร้อมในการที่จะดูแลผู้สูงอายุสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะรวมอยู่ในมิติทั้ง10ด้านนะคะทั้งหมดจะมี10ด้านที่เราจะใช้ขับเคลื่อนถามว่าในปีนี้เนี่ยเราดำเนินการอย่างไรเราดำเนินการมาประมาณครึ่งทางนะคะประมาณครึ่งทางของวาระแห่งชาติเราก็มองเห็นว่าสิ่งที่จำเป็นต้องทำให้เกิดคือไม่ใช่การแค่ทำให้ผู้สูงอายุมีความพร้อมเท่านั้นสิ่งสำคัญคือการเตรียมความพร้อมให้กับบุคคลต่างๆในสังคมด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนและก็มีความสำคัญอยู่
ค่ะ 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 อืม
สิ่งสำคัญที่จะชี้ชัดว่าวาระแห่งชาติจะมีขับเคลื่อนไปในมิติต่างๆได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขณะนี้เนี่ยกระทรวงได้มีคณะทำงานขึ้นมาเป็นคณะทำงานเกี่ยวกับสังคมสูงวัยคนไทยอายุยืนนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นคณะทำงานที่มาศึกษามิติที่เกี่ยวเนื่องกับผู้สูงอายุอะค่ะว่ามิติอะไรบ้างที่จำเป็นสำหรับการดูแลคุณภาพชีวิตนะคะเราก็เห็นว่าเรื่องสุขภาพจำเป็นแน่นอน
อืม
เรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
จำเป็นแน่นอนนะคะเรื่องสังคมก็มีความจำเป็นและเรื่องสภาพแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและทั้ง4มิตินี้ต้องประกอบรวมกันไปด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรม
ค่ะ อืม
เพื่อให้สอดรับ อยู่กับสมัยใหม่ได้อย่างมีความสุขด้วยนะคะตรงนี้ก็คือ4มิติที่คณะทำงานขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยได้มีการหารือประชุมแล้วก็ศึกษาวางแนวทางเพื่อจะดูว่าเราจะมีการปรับเรื่องใดอย่างไรพัฒนาด้านสังคมอย่างไรพัฒนาด้านเศรษฐกิจอย่างไรซึ่งด้านเศรษฐกิจเนี่ยหลายคนก็เข้าใจตรงกันว่าเรื่องการมีเงินออมเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ อืมปากท้องสำคัญ
เป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็เงินออมเนี่ยต้องเป็นการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ในวัยต้นๆนะคะมาดำเนินการในช่วงผู้สูงอายุเลยก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่แน่นอนคือถ้าวัยสูงอายุแล้วบางทีเรื่องของอาชีพ
ค่ะ
ที่จะเป็นอาชีพเสริมเป็นการสร้างรายได้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้มิติทางเศรษฐกิจมีความสำคัญขึ้นแต่ว่าไม่ใช่เพื่อการมีรายได้อย่างเดียวแต่ว่าเพื่อความรู้สึกของการที่ท่านยังมีสถานะมีศักยภาพมีศักดิ์ศรีในการที่จะอยู่ในสังคมได้โดยไม่เป็นภาระของคนอื่นอันนี้ก็สำคัญแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราก็มองว่า สุขภาพละเลยไม่ได้
ค่ะสำคัญที่สุด
จะเศรษฐกิจดีจะอะไรดีแต่ถ้าสุขภาพไม่พร้อมก็ไม่ได้สุขภาพอย่างที่เคยเรียนเราเคยคุยกันว่าเรามีผู้สูงอายุ3กลุ่มที่เป็นกลุ่มติดสังคมติดบ้านติดเตียงนะคะปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องนี้เรื่องสุขภาพเราก็คาดหวังว่าให้ท่านเป็นคนที่ติดสังคมให้นานที่สุดนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆหลากหลายมีโรงเรียนผู้สูงอายุมีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะคะมีเรื่องของชมรมผู้สูงอายุต่างๆที่จะทำให้ท่านมี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ความพร้อมในการที่จะดำรงรักษาสุขภาพแล้วก็มีทักษะมีความพร้อมทางทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะที่จะดำรงตนอยู่ในสังคมเป็นผู้ที่ติดสังคมให้ยาวนานที่สุดแล้วก็อาจจะติดบ้านช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไม่ติดเตียงเลยก็ดีแต่ถ้าจะติดเตียงก็สั้นๆแล้วก็เป็นไปตามวาระตรงนั้นเป็นเรื่อง
<laughs> ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าไม่ติดเลยจะดี
จะดี <laughs> จะดีที่สุด
ที่สุดนะคะก็สุขภาพดีไปจนตราบนานเท่านานเลยทีนี้ค่ะระยะเวลาในการดำเนินการตอนนี้ท่านบอกว่ามาครึ่งทางแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ครึ่งปีแรกเป็นยังไงบ้าง
วาระแห่งชาติช่วงแรกเนี่ยเราเปิดตัวชัดเจนนะคะว่ามีวาระแห่งชาติเรื่องสังคมสูงอายุเพราะว่าทุกคน
ค่ะ
เข้าใจและเห็นตรงกันว่าตอนนี้เรามีประชากรสูงอายุเกินกว่า 10% ในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยก็จะเข้าไปช่วงของประมาณ
อืม
20% ซึ่งเป็นวัยสังคมสูงอายุแบบสมบูรณ์แล้วก็เขาบอกว่าอีกประมาณ10 ปีถัดไปเราก็จะมีประชากรสูงอายุเข้าไปในอัตราส่วนที่จะเป็นสังคมสูงอายุแบบสุดยอดและอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นทุกคนมองเห็นว่าการเข้าสู่สังคมสูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนแล้วก็
ค่ะ
ชัดเจนจำเป็นแน่นอนการเปิดตัวของวาระแห่งชาติก็เป็นที่สนใจของทุกคนนะคะ
ค่ะ
แต่เรายอมรับว่าในช่วงแรกของการเปิดตัวเนี่ยทุกคนรู้ว่ามีความสำคัญ
ค่ะ
แต่ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม
ที่ต้องเกิดแก่เจ็บตายนะคะเป็นเรื่องของการสูงอายุต่อไปเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราคงต้องทำอะไร
มากกว่านี้อืม
ให้มากกว่านี้ให้มีความชัดเจนให้ทุกคนตระหนักว่าสังคมสูงอายุมาจริง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ตระหนกแต่ว่าเข้าใจอยู่อย่างเข้าใจว่าสังคมสูงอายุเป็นอย่างไรและเราจะอยู่กับสังคมสูงอายุอย่างไรแล้วคนแต่ละช่วงวัยจะต้องมีการปรับตัวหรือว่าทำความเข้าใจกับสังคมสูงอายุอย่างไรตรงนี้เราก็มีการตื่นตัวในเรื่องเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นเรามีการจัดทำแผนบูรณาการด้านการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงอายุก็คือการทำงานขับเคลื่อนโดยกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่แต่กระทรวงพม.อย่างเดียวเพราะเรามองแล้วว่าพม.คงทำอย่างเดียวไม่ได้การทำวาระแห่งชาติจริงๆแล้วก็เริ่มต้นจากการมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขมหาดไทยตรงนี้ก็มีส่วนกับเรารวมถึงกระทรวงอวซึ่งในอดีตอาจจะเป็นกระทรวงบชหรืออะไรเงี้ยนะคะก็เป็นกระทรวงอวอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแต่พอณตอนนี้เนี่ยเรามีแผนบูรณาการแผนบูรณาการนี้ก็จะมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากกระทรวงที่กล่าวถึงอาจจะมีกระทรวงอื่นๆนอกจากนี้มีองค์กรอื่นๆนอกจากนี้เข้ามาแล้วก็เราเน้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมมากขึ้นอย่างที่เรียนให้ทราบว่าการเตรียมความพร้อมเนี่ยบทบาทหนึ่งที่สำคัญก็คือส่วนของการประชาสัมพันธ์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ กรมประชาสัมพันธ์เองนี่ก็เป็นตัวหลักเลยนะคะเป็นองค์กรหลักในการทำหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพเตรียมทั้งคนวัยเด็กๆนะคะเตรียมทั้งคนวัยทำงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็เตรียมทั้งตัวผู้สูงอายุเองว่าแต่ละช่วงวัยนั้นเราต้องเตรียมตัวในมิติต่างๆทั้ง4ด้านอย่างไรเราจะเตรียมตัวด้านเศรษฐกิจในช่วงที่เราเป็นเด็กอย่างไรรู้จักการออมเดี๋ยวนี้หลายคนมองว่าเด็กหยอดกระปุกออมสินเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ค่อยรู้จักมิติตรงนี้กันอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมสร้างความเข้าใจเหล่านี้นะคะแล้วก็ให้เขาเห็นว่า ถ้าอยู่ในวัยสูงอายุท่านควรจะต้องมีปัจจัยตรงนี้เนี่ยสักเท่าไหร่ท่านถึงจะอยู่อย่างมีความสุข
ค่ะ
และท่านจะมีปัจจัยตรงนี้ในประมาณนี้ท่านต้องมีการเตรียมตัวณวันนี้เนี่ย
อืม
อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเป็นการให้ความรู้ให้ความเข้าใจการประหยัดความพอเพียงสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นในการที่เราเป็นกระบวนการเตรียมความพร้อมค่ะตรงนี้สำคัญ
ค่ะ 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 แสดงว่าทุกๆหน่วยงานในวันนี้เราบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเองในเรื่องของทุกๆมิติเลยในเรื่องของเศรษฐกิจการออมไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเท่านั้นจะบอกว่าถ้าจะมาออมตอนประมาณ
ค่ะ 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 ค่ะ
60-70 ไม่ทันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะก็จะต้องออมอย่างเช่นในส่วนของกองทุนการออมแห่งชาติก็เริ่มต้นเพียงแค่อายุน้อยๆเอง15 ปีก็เริ่มต้นได้
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะกองทุนการออมก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ของเราเราทำงานร่วมกันอยู่ค่ะท่านก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะกระตุ้นให้เกิดกระแสการออมในสังคมค่ะ
จากการขับเคลื่อนมาตอนนี้มาครึ่งทางแล้วนะคะเสียงตอบรับของผู้สูงอายุพอเขารู้ว่าเอ๊ะทุกๆหน่วยงานเลยเราเนี่ยตอนนี้เราจับมือกันเตรียมความพร้อมทุกอย่างแล้วก็
ค่ะ
ช่วยเขาเรียกว่าอะไรเร่งทำงานเพื่อผู้สูงอายุเท่านั้นเลยเสียงตอบรับของผู้สูงอายุที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เรามองว่าท่านผู้สูงอายุเนี่ยมีความเข้าใจตรงนี้นะคะแล้วท่านก็มีความตื่นตัว
อืม ค่ะ
และมีส่วนร่วมดีทีเดียวเพราะท่านเองเป็นกลุ่มที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์โดยตรงท่านเข้าใจว่าถ้าท่านมีสุขภาพดีมีความมั่นคง
ค่ะ อืม ค่ะ
และยังสามารถมีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆในสังคมได้ชีวิตท่านก็จะมีความสุขแล้วก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลาน
อืม
ตรงนี้จริงๆแล้วจุดสำคัญของผู้สูงอายุคือการทำตัวเองที่ไม่เป็นภาระกับลูกหลานท่านให้ความสำคัญกับตรงนี้และท่านเมื่อเราเน้นไปตรงนี้ท่านก็พร้อมที่จะ ทำตัวอย่างไรที่จะเรียนรู้ว่าทำตัวอย่างไรที่จะไม่เป็นภาระกับลูกหลานตรงนี้สำคัญก็มันก็ไปสอดคล้องกับเรื่องของด้านสังคมด้วยมิติด้านสังคมด้วยที่ว่าจะทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นมีความสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าวันนี้หน่วยงานภาครัฐอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะตัวผู้สูงอายุเองท่านเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดนะคะหน่วยงานภาครัฐพร้อมแล้วผู้สูงอายุท่านพร้อมแล้วหรือยังวันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องร่วมมือกันค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ต่อไปในอนาคตนะคะที่จะอยู่กันอย่างยืนยาวเลยคนในครอบครัวมีความสำคัญแค่ไหน
สำคัญที่สุดค่ะครอบครัวเป็นสถาบันที่เราให้การยอมรับว่าจุดเล็กๆแต่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะกับคนทุกวัยด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะกับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุเองเนี่ยตอนนี้เราพยายามที่จะส่งเสริมให้ ศักยภาพของผู้สูงอายุในการที่ใช้ภูมิปัญญาและใช้ประสบการณ์ชีวิตของท่านเนี่ยเป็นหลักของครอบครัวนะคะท่านอาจจะ มีความรู้สึกว่าตอนนี้เด็กกับผู้สูงอายุดูห่างเหินแต่สิ่งหนึ่งที่เรามุ่งเน้นคือทำอย่างไรให้คนทุกช่วงวัยในครอบครัว
ค่ะ
เข้าหากันได้แล้วก็เล็งเห็นถึงการเชื่อมร้อยความผูกพันและความสัมพันธ์ต่อกัน เราพยายามส่งเสริมให้ผู้สูงอายุใช้สื่อได้เข้าใจการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้ผู้สูงอายุเข้าใจชีวิตที่เปลี่ยนไปโลกที่เปลี่ยนไปเราพยายามที่จะส่งสื่อเหล่านี้ลงไปในโรงเรียนผู้สูงอายุในศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตต่างๆซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่ท่านรับได้นะคะ
ค่ะ
ท่านรับได้และท่านก็รับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญต่อการอยู่ร่วมกับครอบครัวในชีวิตในสังคมปัจจุบันนะคะแต่ในขณะเดียวกันทางกระทรวงก็มีกรมที่ทำงานด้านเด็กด้านครอบครัวด้วยนะคะเราก็บูรณาการร่วมกันกรมที่ทำงานด้านเด็กด้านครอบครัวก็ต้องสร้างความรู้สึกความผูกพันและความเข้าใจตรงนี้ให้เกิดขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าเรื่องของ เด็กในวัยนี้ที่จะเข้าใจผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะดูค่อนข้างยากค่อนข้างยาก
ค่อนข้างยาก ด้วยช่วงวัยอาจจะห่างกัน
ค่ะ
นะคะสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
ค่ะแต่เราจะมีกิจกรรมที่เราพยายามสานต่อความผูกพันอย่างเช่นว่าเราจะมีการนำเด็กไปทำกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุหรือว่าบางครั้งตามโรงเรียนเขาจะมีกิจกรรมที่เป็นชั่วโมงที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาแล้วก็จะนำผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆมาทำขนมให้เด็กดูทำขนมโบราณที่อาจจะไม่เห็นกันแล้วอะไรเงี้ยนะคะมาทำขนมมาทำกิจกรรมมาสอนประสบการณ์ชีวิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแลกเปลี่ยนหรือว่ามาทำการถักการ ทอการอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เด็กๆไม่ได้รับไม่ได้เรียนรู้จากที่อื่นก็จะสามารถสืบสานกับทางผู้สูงอายุได้เป็นความสร้างความผูกพันให้เห็นว่าคนต่างวัยก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขตรงนี้ค่ะ
ค่ะกิจกรรมตรงนี้ความคาดหวังที่ท่านอธิบดีอยากจะเห็นคืออะไรคะ
เราอยากเห็นความเข้าใจนะคะอยากเห็นความเข้าใจว่า ผู้สูงอายุไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่งที่ไร้ค่านะคะแล้วก็อยากให้เด็กเองผู้สูงอายุเองก็เข้าใจว่าเด็กๆไม่ใช่กลุ่มคนที่ห่างจากเราจนพูดกันไม่เข้าใจจริงๆแล้ววัยเป็นเพียงช่องว่างที่เราสามารถเชื่อมถึงกันได้ด้วยความผูกพันและความเข้าใจนะคะเราพยายามเชื่อมโยงตรงนี้ค่ะ
ค่ะท้ายนี้อยากให้ท่านอธิบดีค่ะฝากกำลังใจไปยังผู้สูงอายุทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วผู้สูงอายุเนี่ยเป็นหลักชัยของครอบครัวเป็นหลักชัยของสังคมนะคะ เราอยากให้ท่านมีความภาคภูมิใจในชีวิตที่ผ่านมาตลอดช่วงชีวิตของท่านนะคะว่าท่านคือส่วนหนึ่งของการสร้างประวัติศาสตร์ของสังคมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการขับเคลื่อนชีวิตของท่านเราอาจจะไม่มีหลายๆอย่างในสังคมในวันนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านภูมิใจนะคะภูมิใจ ในชีวิตของท่านเองและการภูมิใจนี้จะทำให้ท่านมีพลังนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดพลังของท่านจะยั่งยืนและอยู่รอดท่านต้องรักษามิติทั้ง4ด้านของเราอย่างมั่นคงนะคะมิติสุขภาพท่านต้องดูแลตัวเองให้ดีในเรื่องของสุขภาพนะคะมิติด้านเศรษฐกิจท่านก็ต้องรู้จักการออมการเก็บการใช้อย่างเหมาะสมมิติของสังคมท่านน่าจะเป็นหลักชัยที่สำคัญในการสร้างความผูกพันสร้างความเหนียวแน่นของชุมชนครอบครัวให้เกิดขึ้นได้ในขณะเดียวกันมิติด้านสภาพแวดล้อมก็จะเอื้อต่อการดำรงชีวิตของท่านร่วมในสังคมเพราะฉะนั้นอยากฝากเพื่อนผู้สูงอายุทุกท่านว่าอย่าท้อแท้นะคะท่านคือประชาชนกลุ่มใหญ่ในสังคมในอนาคตท่านคือประชากรที่จะเป็นพลังของชาติในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังคงความเป็น active aging ประเทศเราก็จะเป็นประเทศที่มีพลังต่อไปค่ะ
ค่ะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะเรื่องราวดีๆค่ะจากกรมกิจการผู้สูงอายุวันนี้ไม่เพียงแต่ดูแลในเรื่องของนโยบายต่างๆแล้วนะคะกำลังใจมีให้กันเสมอนะคะในครั้งต่อไปต้องขอเรียนเชิญท่านอธิบดีนะคะมามอบกำลังใจให้กับผู้สูงอายุทุกท่านอีกครั้งนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะที่บอกว่าตอนนี้เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราแก่ไปหรือเปล่าการแต่งตัวเราจะแต่งตัวยังไงให้ดูดีวันนี้ช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะเรามีเคล็ดลับนะคะในการเสริมหล่อแล้วก็เสริมสวยมาฝากผู้สูงอายุกันจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะ
รู้ให้เที่ยว เมื่อก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุ โดยเฉพาะเมื่ออายุ 50 ปีขึ้นไป คนเรามักใส่ใจในเรื่องของการแต่งกายน้อยลง เนื่องจากมีความคิดว่าสภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงไป ไม่ค่อยสวยหล่อเท่าเก่า และหมดวัยที่จะแต่งตัวให้สวยงามแล้ว แต่หากคุณรู้จักแต่งตัวก็จะช่วยให้คุณดูสดใสร่าเริงและดูอ่อนกว่าวัยได้ คนเรามีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันออกไป บางคนเงียบขรึม บางคนสบายๆ บางคนสดใสร่าเริง การแต่งกายนั้นควรแต่งให้เหมาะสมกับบุคลิกของตนเอง ซึ่งส่วนมากบุคลิกของเราจะนำพาไปสู่การแต่งกายที่เหมาะกับบุคลิกของเราอยู่แล้ว เช่น หากคุณเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อย ก็มักจะไม่ค่อยได้ใส่กระโปรง หรือหากเป็นคนอารมณ์ดี ก็อาจจะชอบใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสเป็นต้น แม้ว่าจะอยู่ในช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไปก็ตาม คุณก็ยังสามารถแต่งตัวในลักษณะที่ชอบได้อยู่ เพียงแต่อาจต้องดูภูมิฐานมากขึ้น ก็จะช่วยให้ดูดีได้ ในวัยผู้สูงอายุนั้น การแต่งตัวให้สมวัยมีความสำคัญมาก เพราะช่วยให้คุณดูน่าเคารพนับถือ และดูมีอิทธิพลต่อคนในครอบครัวได้เช่นกัน แต่หากคุณชอบแต่งตัวเหมือนวัยรุ่น อาจเลือกแบบหรือลักษณะที่เหมาะสม เช่น เสื้อยืดแฟชั่น หรือกางเกงยีน ก็จะช่วยให้คุณสามารถแต่งตัวในแบบที่ชอบอย่างดูดีสมวัยได้ เรื่องของการแต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่ โอกาส หรือกาลเทศะ ก็เป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดี คุณอาจเคยเห็นผู้ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่คนหนึ่งแต่งตัวได้เหมาะสมกับวัย ดูเปรี้ยว ที่สำคัญดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริง ในขณะที่อีกคนหนึ่งปล่อยเนื้อปล่อยตัว หยิบอะไรมาได้ก็ใส่ อาจทำให้ดูอายุมาก และไม่สวยหล่อสมวัย การแต่งตัวถือเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณอยากดูดี ดูเป็นหนุ่มสาวอยู่เสมอ การแต่งตัวก็เป็นทางออกหนึ่งที่ช่วยคุณได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม หากมีความมั่นใจก็สามารถทำได้ทุกอย่าง เพราะในช่วงอายุของผู้สูงอายุแบบคุณ ควรที่จะตักตวงความสุขให้กับตนเองมากที่สุด
เห็นไหมล่ะคะ ถึงแม้จะสูงวัยแต่เราก็สามารถสวยหล่อได้ให้เหมาะสมกับอายุนะคะ วันนี้ค่ะฝากกำลังใจให้กับผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านมีกำลังใจลูกๆหลานๆที่อยู่เคียงข้าง คอยดูแลผู้สูงอายุนะคะ ให้ท่านมีสุขภาพใจและสุขภาพกายที่ดีตลอดไปค่ะ รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชรา อยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญฉลาด ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญฉลาด